เมนูใหม่จากร้าน Kanori นะครับ เป็นโรปลาไหล โอ้โหอุนางิ น่ากินมาก อืม อร่อยมากเลยอะเมนูนี้นะครับ มีขายแค่เฉพาะสาขา ICONSIAM ซึ่งเป็นสาขาใหม่นะฮะ อยู่โซนวิรันดาชั้น G แล้วสาขาเนี่ยพิเศษมากเพราะว่าเขามีห้อง private ข้างในนู่น ใครอยากมาแบบ private dining เนี่ย ก็จองห้องนี้มาได้เลยนะครับ นั่งได้ หก คนนะฮะ เดี๋ยววันนี้นัทจะเลือกเป็นคอร์สนี้ เป็นคอร์สประจำของนัทก็คือ ห้า roll นะครับ บวก lobster bomb นะฮะ แล้วก็นี่เป็น roll ใหม่ของเขา The Unagi Roll ก็คือปลาไหล ปลาไหล roll หนึ่ง ชิ้น แล้วก็บนข้าวกับวาซาบินะครับ คือที่ร้านเขาเนี่ยใช้ปลาไหลสดๆตัวเป็นๆนะครับ มาย่างให้เรากินก่อน roll ทำให้ตัวหนังเนี่ยมันมีความกรอบ แต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยมันยังนุ่มอยู่แล้วก็ยังฟูอยู่นะครับ อืม อร่อยมากเลยอะหนังปลากรอบมาก หนังปลามันมีความกรอบอะแล้วก็สาหร่ายมันก็กรอบ ข้าวก็ดี แล้วก็มันมีแค่วาซาบิ ก็ได้รสชาติแบบปลาไหลแบบปลาไหลเลย อืม อร่อยมากเลยอะ กลายเป็นคำโปรดแล้ว lobster bomb ก็คือจะมี lobster มีแป้งเทมปุระ มีไข่กุ้ง แล้วก็มีข้าวเหมือนเดิม อืม อร่อย เปรียบเสมือนว่าเรามากินกับเพื่อน จน เชียร์จน ข้อดีของเวลาเรานั่งห้อง private อะมันก็จะแบบคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้หมดเลยห้อง private อร่อยมาก นี่คำนี้คือแบบเป็นคำโปรดของนั้นเลย มีแซลมอน มีไข่กุ้ง แล้วก็มีแป้งเทมปุระ แล้วก็ตามด้วยซอสพิเศษของร้านนะฮะ แล้วก็โปะด้วยอะโวคาโดอีกรอบหนึ่งโอ้โห คำนี้คือแบบ love อืม อร่อยมาก ซอสดี แซลมอนสด มีความกรุบกรุบกรอบกรอบสาหร่าย แล้วก็กรุบกรุบกรอบกรอบตัวแป้งเทมปุระนะฮะ แล้วก็มีความครีมครีมครีมอะโวคาโดนิดนึงมันๆคำนี้คือเป็นคำที่ชอบที่สุด อืม คือซอสเขาดีอ่ะเนี่ย ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้ว